คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ไม่รู้ว่าจะโทษใครเลยนะครับขณะที่มีหญิงสาวรายหนึ่งนะครับกำลังที่จะขี่รถจักรยานยนต์ไปสมัครงานที่นิคมอุตสาหกรรม 304 ในจังหวัดปราจีนบุรีขณะที่เส้นทางนั้นขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อเธอได้หักหลบหลุมบ่อเหล่านี้นะครับจังหวะพอดีมีรถกระบะสวนทางมาจึงมีการประสานงานกันส่งผลให้เธอนั้นเสียชีวิตคาที่ครับ เหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นขณะที่หญิงสาวรายนี้นะครับกำลังจะเดินทางไปสมัครงานที่นิคมอุตสาหกรรม 304 นะครับ ทราบชื่อนะครับคนที่เสียชีวิตชื่อนางสาวยุพาวดีพลฤทธิ์นะครับอายุ 23 ปีเป็นชาวตำบลหาดนกแก้วอำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีนะครับตำรวจสภ.ศรีมหาโพธิ์สอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตกำลังขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านเพื่อจะไปสมัครงานที่นิคมอุตสาหกรรมนะครับเมื่อขี่ผ่านตลาดท่าตูมซึ่งสภาพถนนทางหลวงชนบทสาย 5009 นะครับมีสภาพที่เป็นหลุมเป็นบ่อขนาดใหญ่ชาวบ้านในบริเวณนั้นบอกว่าไม่เคยมีการปรับปรุงแก้ไขเลยนะครับผู้เสียชีวิตได้ขี่หลบหลุมขนาดใหญ่กลางถนนทำให้รถเนี่ยเกิดการเสียหลักขณะเดียวกันที่นายเทวินมวลคำลาอายุ 21 ปีนะครับขับรถกระบะสวนทางมาด้วยความเร็วจึงเกิดการชนประสานงานอย่างแรงเลยนะครับจนรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตกระเด็นไปติดอยู่กับต้นไม้ข้างทางหลังเกิดเหตุนะครับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบก่อนจะทำการควบคุมตัวนายเทวินคนขับรถกระบะมาสอบสวนเบื้องต้นนะครับนายเทวินไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถด้วยเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ เตือนภัยกันนะครับในช่วงนี้มีรถจักรยานยนต์หายบ่อยครั้งนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็เช่นเดียวกันแต่ครั้งนี้นะครับเหยื่อนั้นเป็นนักศึกษาขณะที่จอดรถอยู่ที่หอพักนะครับกระบวนการและวิธีการของคนร้ายเขาใช้วิธีการอย่างไรในการขโมยรถนะครับไปติดตามรายงานนี้จากรองออสสารคามครับ
สองทุ่ม 20แล้วครับ
สองทุ่ม 20เวลาเสียงมันไม่เหมือนใครเหรอฮะ
สตาร์ทเสียง เขาไม่เหมือนใครเพราะมีคันเดียวในหอนี้ครับ
โอ้คันเดียวในนี้เลย
ครับพอครั้งที่สองก็เดินเปิดประตูที่สามวิ่งออกไปใช่รถเราจริง
อ๋อครับ อ๋อ
นะครับ
ครับ นายสุภชัยดีวงศ์กำลังพูดถึงพฤติกรรมของคนร้าย ที่มาก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์ของตนเองที่จอดอยู่หน้าหอพักภายในซอยเทพคุณากร 13 ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราจุดที่รองออสยืนอยู่ตรงนี้ก็คือซอยเทพคุณากร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ซึ่งจุดนี้คนร้ายได้มาขโมยรถจักรยานยนต์ไปอย่างอุกอาจนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ เขาทำกันเป็นทีมครับ เป็นทีมอย่างไรเดี๋ยวตามรองออสไปครับ เหยื่อรายนี้ยังบอกด้วยว่าคนร้ายแก๊งนี้จะทำกันเป็นขบวนการ โดยมีการขับรถกระบะแวนสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตระเวนมาดูรถจักรยานยนต์เป้าหมาย ก่อนที่จะลงมือขโมย ครับนี่ก็คือ รถ
ยี่ห้อโตโยต้าครับ
ยี่ห้อโตโยต้านะ
ครับคล้ายๆรุ่น Mighty X ครับแต่เป็นรถแวนครับ
ครับ เอาที่ทางคนร้ายนี่ก็คือ
ครับสีเขียว
ขับมา
ครับ ข้างในก็เห็นมีอยู่3คนครับตอนที่ผมมองไปแล้วตอนที่เขาบังอยู่ครับมีอยู่3คนมีชายคนหนึ่งหันหลังมามอง ครับใส่เสื้อสีดำครับ
ครับ คือตอนที่เราเห็นในรถเนี่ยมี3คน
ครับเพราะกระจกใสครับไม่ติดฟิล์มอะไรมาก
มีชายคนหนึ่งหันหน้ามาหาเราอีก2คนก็คือคนขับ
ครับ ครับ
กับอีกคนหนึ่งนั่งคู่คนขับ
ครับ แต่เห็นหน้าคนขับชัดกว่าครับเพราะคนขับก็เปิดกระจกออกมาถามว่าเราเป็นไรครับ
ครับ
นะครับ
อ๋อแสดงว่า คนร้ายมีทั้งหมด5คน
ครับ
ที่มาโจรกรรม
ใช่ครับ
หลังเกิดเหตุพันตำรวจเอกธนาวุฒิจงจิระผู้กำกับสถานีภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้ได้สั่งตำรวจฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่เฝ้าจุดไล่กล้องติดตามคนร้ายแก๊งนี้อยู่ ส่วนรถแวนสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่คนร้ายใช้เป็นพาหนะก่อเหตุนั้นขณะนี้ตำรวจได้สืบสวนอยู่ว่าเป็นรถใคร และคาดว่าน่าจะก่อเหตุขโมยรถมาแล้วหลายครั้ง ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจครับสำหรับแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์นะครับซึ่งขณะนี้ทราบว่าหายแล้วหลายคัน ก็ได้แต่วิงวอนว่าตำรวจจะติดตามตัวแก๊งคนร้ายแก๊งนี้ให้ได้โดยเร็วนะครับผมวันนี้เวลาหมดเวลาขอบคุณคุณขวัญชัยสุดโตถ่ายภาพรองออสสารคามต้องลาไปก่อนจังพอกันไหมสำบายดีครับ
ชุดปฏิบัติการพิเศษศูนย์เอาชนะยาเสพติดนะครับจังหวัดชลบุรีได้วางแผนล่อซื้อนะครับนักค้ายาเสพติดมีนามว่ากุยเสือเพ่นนะครับหรือว่ามนุษย์ล่องหนนะครับถูกจับกุมได้ในขณะที่มีการวางแผนล่อซื้อครับ เหตุการณ์นี้นะครับนาย ภักวัฒน์เลิศมุกดานะครับนายอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงนะครับกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดนะครับได้วางแผนล่อซื้อยาเสพติดจนสามารถจับกลุ่มเอเย่นหรือว่ามีชื่อว่านายสุวิชาสำนักวิชานะครับมีฉายาว่ากุยเสือเพ่นอายุ 25 ปีนะครับข้อหามียาเสพติดประเภทที่ 1 ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายแล้วก็ได้ของกลางยาบ้าทั้งหมด 27 เม็ดนะครับกัญชาอัดแท่งน้ำหนักกว่า 73 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เงินสดอีกประมาณ 1,900 บาทนะครับเป็นเงินสดที่ใช้ในการล่อซื้อนะครับรถจักรยานยนต์อีก 1 คันนะครับจับได้ที่ริมถนนบริเวณชายเขาวังปลานะครับหมู่ที่ 11 ตำบลบางสะเรอำเภอสัตหีบชลบุรีนะครับนายอำเภอสัตหีบบอกว่าคดีนี้นายสุวิชานะครับเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดที่ทางการต้องการตัวนะครับแล้วก็เคยถูกล่อซื้อแล้วก็เข้าจับกุมมาแล้วหลายครั้งแต่ก็หนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิดนะครับล่าสุดก็ได้ส่งสายลับสาวเข้าทำการล่อซื้อโดยใช้ยาบ้าในจำนวน 10 เม็ดพร้อมเงินสดอีก 1,900 บาทนะครับแต่ก็ยังไม่เข้าจับกุมเพื่อที่จะให้นายสุดวิชาเนี่ยตายใจก่อน แล้วก็นัดหมายซื้อขายยาบ้ากันอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เนี่ยใช้ยาบ้าจำนวน 10 เม็ดนะครับมาส่งมอบยังจุดหมายเดิมนะครับ ก่อนที่จะเข้าทำการจับกุมนะครับเจ้าหน้าที่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยมีการจุดธูปบนบานศาลกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขานะครับให้สามารถจับตัวนายกุ่ยเสือเพ่นเนี่ยให้ได้จนกระทั่งจับได้ในที่สุดนะครับนายสุวิชาหรือว่ากุ่ยเสือเพ่นเนี่ยให้การรับสารภาพว่าค้ายาเสพติดมานานหลายปีไม่เคยถูกจับกุมแม้แต่ครั้งเดียวนะครับส่วนสาเหตุที่ไม่เคยถูกจับก็เนื่องจากตนเนี่ยมีคน ตนเองเนี่ยเป็นคนที่มีสัมผัสที่ 6 นะครับทุกครั้งหากที่มีปัญหาหรือว่าจะเกิดลางร้ายเนี่ยครั้งนี้ก็จะเกิดการเรียกว่ามีจุดนัดหมายมีรางสังหรณ์บอกก่อนแต่ครั้งนี้เนี่ยเกิดผิดพลาดนะครับแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ย จับกุมในที่สุดนะครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่วางแผนล่อซื้อแล้วก็ลุยไปจับนายกุ่ยเสือเพ่นนะครับฉายาอีกหนึ่งฉายาคือมนุษย์ล่องหนนะครับ มากันที่เรื่องของผู้พักอาศัยนะครับโดยเฉพาะนักศึกษานะครับโครงการเรียกว่าเป็นเพื่อนข้างห้องเตือนภัยเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเขาจัดขึ้นแล้วก็เป็นโครงการนำร่องเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะครับวันนี้นะครับคุณปรีชา เพาะพูลลงไปตรวจสอบนะครับว่าโครงการเพื่อน ร่วมห้องเพื่อนข้างเคียงที่อยู่ห้องข้างเนี่ยคอยเตือนภัยกันเขามีวิธีการอย่างไรไปติดตามจากรายงานนี้ครับ
โครงการเพื่อนข้างห้องเตือนภัยคืนความสุขใจให้หอพักและชาวชุมชนครับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงและเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.อุดมสุขได้จัดทำขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันเหตุอาชญากรรมในพื้นที่โดยเฉพาะหอพักนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยครับ โครงการเพื่อนข้างห้องเตือนภัยคืนความสุขให้หอพักและชุมชนเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงและเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมมือกันในการป้องกันเหตุเนื่องจากปัญหาอาชญากรรมในปัจจุบันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ไม่เว้นแม้แต่หอพัก
นักศึกษานะครับถ้าได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วนะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่วิทยากรเนี่ยมาให้ความรู้นะครับเช่นการแจ้งข่าวอาชญากรรมนะครับ การแจ้งข้อมูลเบาะแสต่างๆนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ได้เนี่ยเราก็จะนำมาในการแก้ไขนะครับเพื่อให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
เจ้าของหอพักหญิงในมหาวิทยาลัยรามคำแหงวิทยาเขตบางนาซึ่งเป็นหนึ่งในหอพักที่เข้าร่วมโครงการได้เปิดเผยถึงวิธีของแก๊งคนร้ายที่มักฉวยโอกาสเข้ามาก่อเหตุขโมยทรัพย์สินแม้หอพักจะมีระบบที่รัดกุมเพียงใดก็ตามคนร้ายอาจทำแกล้งมาหาเพื่อนแลกบัตรประชาชนไว้จากนั้นก็จะเข้าไปในหอพักห้องไหนที่ไม่มีคนอยู่หรืออยู่คนเดียวก็จะทำการก่อเหตุ
คือถ้าเกิดสมัยก่อนนะคะพี่บอกตรงๆความหละหลวมมันก็มีกันทุกคนนะคะ อย่างกล้องวงจรปิด เราก็ไม่ค่อยมีสมัยก่อนใช่ไหมเราคิดว่าเราเป็นหอพักเล็กๆ แต่พอมีปุ๊บเนี่ย เราเปิดกล้องวงจรปิดดูได้ว่าใครเดินผ่านหน้าหอเรากลางคืนอย่างเงี้ยแม้กระทั่งรองเท้าสมัยก่อนยังมีหายนะคะ
นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงกลุ่มนี้ยอมรับว่าได้เดินทางมาจากต่างจังหวัด และบอกว่าการพูดคุยในกลุ่มเพื่อนนักศึกษาหรือเพื่อนต่างหอพักเป็นส่วนหนึ่งในการตรวจสอบคนร้าย โดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุขึ้นในหอพัก หากเพื่อนข้างห้องหรือห้องใกล้เคียงรู้จักได้เห็นหรือได้ยินเสียงก็จะเข้าไปช่วยเหลือหรือช่วยแจ้งข่าวได้ทันทีลำพังเฉพาะเจ้าของอาคารหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอาจไม่ทั่วถึง
ก็คือเจ้าของหอพักเขาก็ดูแลแบบเป็นเหมือนครอบครัวค่ะ ก็คือหนูมาจากจังหวัดชลบุรีก็ คุณพ่อก็มาคุยกับเจ้าของหอพักก็คือ รับมาดูแลเหมือนเป็นดั่งครอบครัว เขาก็มีปัญหาอะไรปรึกษาได้
อันตรายที่เกิดขึ้นภายในหอพักนอกจากเพื่อนร่วมห้องแล้ว การตรวจสอบคนนอกที่เข้ามาในหอพักถือเป็นเรื่องสำคัญ กล้องวงจรปิดเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสอบผู้ต้องสงสัย โครงการเพื่อนข้างห้องเตือนภัยจึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถทำให้ปัญหาอาชญากรรมตามหอพักนั้นลดลงได้ อเนกพลพินโยถ่ายภาพ ปีชาพภูล เนชั่นทีวี รายงาน
ไปปิดท้ายกันที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับวันนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะครับได้นำเรือพร้อมใบอนุญาตนะครับไปมอบให้กับโรงเรียนเด็กนักเรียนบ้านท่าลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีตัวแทนนะครับคือผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนายชัยพลทิติศักดิ์นะครับเป็นประธานรับมอบใบอนุญาตใช้เรือที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นได้ต่อเรือลำใหม่ให้ แล้วก็มีนายประสาทภูปลื้มนะครับเป็นตัวแทนในการมอบ แล้วก็พร้อมทั้งคณะครูเจ้าหน้าที่ตำรวจข้าราชการท้องถิ่นร่วมเป็นสักขีพยานครับงานนี้ก็จัดขึ้นที่ห้องประชุมของโรงเรียนบ้านท่าลาดจากนั้นก็ได้ทำการมอบเรือให้กับนักเรียนได้นั่งโดยสารกลับบ้านหลังเลิกเรียนที่ท่าน้ำใกล้กับโรงเรียนบ้านท่าลาดนะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านกุดหินท่ามกลางความดีใจของชาวบ้านแล้วก็ของผู้ปกครองที่มาร่วมแสดงความยินดีที่ได้รับเรืออย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ครับทั้งหมดนี้คือเนชั่น Rawangpai ช่วงนี้กลับไปที่คุณบัญชาคุณอุมาพรครับ